สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ วันนี้จะพาท่านมาอัปเดตผลจากการที่เราปลูกทุเรียนต้นนี้เพื่อทำการชดเชยให้กับต้นพี่ต้นนั้น ผ่านไป หกสิบ วันครับ ผลปรากฏว่าขณะนี้ ต้นที่เราทำการปลูกใหม่นั้นเริ่มที่จะติดแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราสังเกตได้ว่าณวันนี้เขามีการแตกยอดอ่อนออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับพันธุ์พันธุ์นี้เป็น ทุเรียนยาวลิ้นจี่นะครับขออภัยครับเป็นพันธุ์ พวงมณีนะครับซึ่งเราทำการปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นการทดแทนต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นพันธุ์หมอนทองเราปลูกไว้เกือบสามปีแต่ปรากฏว่าหมอนทองต้นนี้เขาน่าจะไปไม่รอดในปีนี้ เราเคยพูดไว้ว่าการที่ทุเรียนต้นใดต้นหนึ่งที่เราปลูกไว้แล้วโอกาสที่เขาจะ ชะงักนั้นมันมีแต่ถ้าหากว่าเราจะรอให้ทุเรียนต้นนี้เขา ตุยไปแล้วเราถึงจะมาทำการปลูกทดแทนนั้นมันอาจจะเสียเวลาเช่นอีกหกเดือนข้างหน้านะครับหลังจากที่ต้นนี้เขาป่วยนี่อีกหกเดือนข้างหน้าถ้าเขาไปไม่รอดเราจึงจะตัดทิ้งแล้วปลูกใหม่มันคือการเริ่มต้นอีกหกเดือนข้างหน้า แต่วันนี้เราดำเนินการเอาต้นสำรองมาปลูกไว้แล้วเรียบร้อย อีกหกเดือนข้างหน้าต้นนี้ก็จะโตต้นนี้ตุยเราก็ตัดทิ้งไปอันนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมมากกว่า สำหรับต้นนี้เราได้นำเสนอเพื่อนในช่วงที่เราปลูกใหม่ๆนะครับเราก็มีคลิปให้ท่านชมแล้วว่าลักษณะการปลูกทำอย่างไรนะครับเรามีการตัด รากขดเสร็จแล้วเราก็ลงปลูก วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ท่านเห็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับในการปลูกทุเรียนนั้นก็คือการปลูกแบบยกโคกประการที่หนึ่งประการที่สองเราปลูกแบบเอาดินยกโคกนั้นเป็นดินลูกรังนี่ครับลักษณะของดินลูกรังนั้นเขาจะมีความร่วนซุยเขาจะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมในการที่รากทุเรียนเขาจะชอนชัยได้ดีเนื่องจากว่าดินลูกรังนั้นเขามีลักษณะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นรูพรุนแบบนี้มันจะเกิดช่องอากาศดีทำให้รากของเขา ชอนชัยได้ดีอากาศถ่ายเทได้ดีสังเกตได้จากต้นนี้ครับผ่านไปเพียงหกสิบวันเท่านั้น ถ้ามีเห็นยอดเดินแบบนี้ก็แสดงว่าระบบรากของเขาเดินไปแล้ว สิ่งที่เราจะส่งเสริมได้ในช่วงที่เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ เราสามารถใส่ปุ๋ยได้ไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยเม็ดหรือน้ำหมักต่างๆก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงฤดูฝนอย่างนี้เราจะต้องทำโคนของเขาให้โล่งไม่ไม่มีหญ้าปกคลุม เพราะว่าจะเป็นการป้องกันเรื่องของดินแฉะรากเปื่อยรากเน่านั่นเอง ส่วนกรณีที่ดิน เวลาเราปลูกใหม่ๆมาถึงวันนี้หกสิบวันนี้เขาอาจจะมีการยุบตัวลงแต่ก็ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะเอาดินลูกรังมากลบได้กลบบางๆประมาณหนึ่งข้อมือนี้ก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการดูแลต่อไปนะครับในช่วงที่เขาแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ เราจะต้องพ่นปัจจัยในการป้องกันพวกแมลงพวกเพลี้ยพวกอะไรต่างๆให้ดี ดูแลให้ดีอีกประมาณหกสิบวันข้างหน้าใบเหล่านี้เขาก็จะแก่จากนั้นเขาก็จะแตกยอดอ่อนชุดใหม่ออกมานั่นเองโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ